สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบโรงเรียนวัดสวนส้มจังหวัดสมุทรปราการค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะลูกนะอ่ะทีนี้ครูบอกว่าถ้าสมมติว่าที่ดินของครูเนี่ยมี แปดสิบ ไร่ แล้วครูถามว่าเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาคือเราคุยกันไว้แล้วคลิปที่แล้วก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมลูก นั่นหมายความว่าเศษหนึ่งส่วนแปดเนี่ยของจำนวนที่เท่าเท่ากัน ของจำนวนเทคนิคความเข้าใจก็คือของคือคูณนะลูกนะ คือของที่ดินถูกไหมลูก อ่ะ ของที่ดินทั้งหมดคือ แปดสิบ ไร่ แปดสิบ เฉยๆ คือ แปดสิบ ส่วนหนึ่ง แล้วครูแบ่งปันการหารเอาไว้นะลูกนะ อ่ะ ของตัวนี้นะลูกนะ ของตัวนี้นะลูกนะ อ่ะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ดูน้อยที่สุดคือ แปด แปด อยู่ข้างล่างไปตัดข้างบน แปด อะไรได้ แปดสิบ มีไหม ไม่รู้ค่ะครูเจี๊ยบไม่รู้ลองตั้งหารดู ไม่รู้ลองตั้งหารดู อ่ะครูจะตั้งหารนะ แปด อะไรได้ แปดสิบ สำหรับคนที่ไม่รู้นะลูกนะ แปด หนึ่ง แปด แล้วแปดอะไรได้ศูนย์ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น แปดเนี่ยมันจะหารได้ทั้งล่างและบน เวลาหารกันให้หารทั้งบนและล่างล่างและบนคู่กัน ห้ามหารล่างกับล่างนะลูก เพราะฉะนั้น แปด หนึ่ง แปด แปด อะไรได้ แปดสิบ เราทำไว้แล้วได้สิบ เพราะฉะนั้นเมื่อตัวล่างเป็นหนึ่งแล้วหยุดทำ ตัวบนจะเหลือหนึ่งคูณสิบ หนึ่งคูณสิบเป็นสิบ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง อะไรก็ตามส่วนหนึ่งตอบตัวบนนั่นหมายความว่าเขาจะเลี้ยงปลาทั้งหมด สิบ ไร่ แล้วมี เจ็ดสิบ ถ้าเลี้ยงปลา สิบ ไร่ ก็แสดงว่าทำนาข้าวกี่ไร่ลูก